คนเฮาแก่แล้วชอบเล่าความหลัง แล้วอู้เสียงดังหูมันลึงเจ้า ม่อนก็คือกั๋นมันแม่นน้องเนา อยากย้อนหวนเอาเล่าไว้ ต๋อนเป๋นนักเรียนทหารนั้นไซร้ มันหยังตุ๊กใบ้ลำเข็ญ ลำบากแต๊ๆ โดนเขาขู่เข็ญ เป๋นก๋รรมเป๋นเวรมาเน่นเต็กซ้าย ต้องเยียะตี้เขาบอกสั่งปี้อ้าย เขามีลวดลายสะปะ สั่งหื้อเยียะหยังขึงขังเลยละ บ่มีสิทธิ์ได้ขัดขอ นักเรียนมี 100 คนคุมหั้นหนอ เป๋นซาวหน้างอคุมแวดตะลุ่ม ผมตั๋วน้อยเดียวโดนเคียวขยุ้ม อิดกว่าหมู่จุมห่างบึก เขาอยู่หัวแถวได้อย่างใจ๋นึก เป๋นเก๊าตั้งต้นสบาย ตั๋วต่ำตั้งต๋ายหล่นเอาหิมต๋าย ก้ายังบ่วายว่าจ้าอยู่หั้น ต้องโดนตัดตอนลงโต้ษปี้ปั้น ปอจะต๋ายมันนั้นแล้ว ตั๋วน้อยทหารมันบ่ผ่องแผ้ว ตึงตุ๊กข์กว่าเจ้าโหนา ลองกึ๊ดผ่อเต๊อะ เข้าของแหมหนา บ่มีจะมาแบ่งเบาแยกหื้อ หมวกเหล็กตึงปืนยืนก๋ำห้ามดื้อ ตั๋วน้อยยึกยือขอตบ หนักเต้าเดียวกั๋น แขนมันยมซบ ยกก๋ำหื้อได้นี้กา นี่คือจีวิตเล่าหมอกอี้หนา หลุดรอดป๊นมา ว่าบุญใบ้ฝันร้ายใจ๋ใจ๋